คุณผู้ชมครับในช่วงสิ้นเดือนที่จะถึงนี้จะมีการพิจารณาร่างบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญของประเทศนะครับแต่สถานการณ์ล่าสุดเนี่ยนักวิเคราะห์หลายคนมองไปถึงขนาดที่ว่ามันอาจจะเกิดภาวะลั่นไกทางการเมืองขึ้นนั่นก็คือล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะครับส่วนฝั่งรัฐบาลเองก็พยายามที่จะออกมาตอบโต้ว่าสสคงไม่ทำแบบนั้นหรอกเพราะมันเป็นกฎหมายงบประมาณแผ่นดินนะครับที่หากชักช้าหรือว่าเสียเวลาแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้การเบิกจ่ายใช้จ่ายงบประมาณต่างๆเกิดความล่าช้าเสียหายแต่ก่อนหน้านี้อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรก็เคยออกมาวิเคราะห์แล้วนะครับว่าเฮ้ยอย่าไปพูดแบบนั้นนะครับเพราะว่า มันมีพรบงบปี 65เนี่ยสามารถใช้ไปพลางๆได้ก่อน เพราะหากคว่ำหรือว่าสสโหวตล้มเนี่ยนะครับรัฐบาลก็ต้อง ยุบสภานายกต้องยุบสภาหรือไม่ก็ต้องลาออกเป็นไปอย่างอื่น ไม่ได้คุณผู้ชมครับ คือผมจะอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่าตอนนี้สิ่งที่สาหัสสาการที่สุดที่เราต้องพูดกันถึงในความรู้สึกประชาชนก็คือข้าวยากหมากแพงน้ำมันก็แพงขึ้นทุกวันทุกวันของนู่นนี่นั่นแพงหมดประชาชนลำบากนะครับ เอาว่าแค่ไม่ล้มนะ เดี๋ยวดูการชำแหละ งบประมาณแล้วกัน ประชาชนจะรู้สึกเจ็บปวดมากว่าทำไมถึงต้องมีงบของอันนั้นอยู่ตั้งเยอะยังต้องซื้ออยู่เหลืออาวุธเนี่ยนะประชาชนจะเห็นหมดซึ่งก็ต้องฝากอันนี้มันเป็นระบบนะไม่ได้ไปเชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันเป็นระบบของสภาก็คือฝ่ายค้านเขาก็มีหน้าที่ชำแหละตรวจสอบ นะเพื่อถ่วงดุลอำนาจของฝ่ายบริหาร คุณผู้ชมก็จะได้เห็นว่าฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเขาจะชำแหละออกมาก็ต้องฝากฝังฝ่ายค้านนะเพราะสส ฝั่งรัฐบาลคงยากที่จะไปชำแหละ ประชาชนจะเจ็บปวดมากสิ้นเดือนนี้นะจะเจ็บปวดเจ็บใจ คุณคอยดูเถอะเดี๋ยวคุณจะเห็นงบประมาณในหลายส่วนเนี่ยนะครับที่ประชาชนรู้สึกว่า พลเอกประยุทธ์นี่รักประชาชนจริงเหรอ นะครับรักประชาชนจริงเหรอประชาชนจะไม่มีจะกินอยู่แล้วเนี่ย ของแพงเหลือเกิน ขึ้นทุกอย่างได้เอางบประมาณไปใช้ทุกอย่างได้ เดี๋ยวคุณจะเห็นเอง อันนี้ข้อที่หนึ่ง ถามว่าทำไมพลเอกประยุทธ์ทำงบประมาณได้แบบนั้นไม่เกิดการปฏิรูปอะไรเลยนะตลอด8ปีที่ผ่านมาพูดได้แค่เพียงว่าก็ลดลงแล้วไง 5% 10% ชะลอไปแล้วคุณคิดแบบนั้นไม่ได้ แสดงว่าเป็นคนคิดไม่เป็น เพราะพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐราชการ วิธีคิดจะเป็นแบบราชการหมดจดเลย 100% นะเพราะนั้นเนี่ย อันนั้นจะเป็นสิ่งที่ประชาชนจะเจ็บปวดแน่นอนเมื่อได้เห็นตัวเลขในงบประมาณแผ่นดินว่าเอาไปใช้จ่ายอะไรบ้างแล้วปัจจุบันประชาชนอยู่กินอะไรบ้าง อันนั้นคือสิ่งที่มันต้องเอาคือฝ่ายค้านเนี่ยนะครับเขาจะล้มรัฐบาลไม่ล้มหรือจะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาต้องดูความรู้สึกประชาชนก่อน ถ้าความรู้สึกประชาชนมันไม่ถึงจุดนั้นมันไม่พร้อมกันเนี่ยนะครับไปทำอะไรเนี่ยฝ่ายค้านจะโดนด่า แต่ ถ้าพอนวดพรบงบชำแหละเสร็จทำให้คนเห็น ว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วเว้ยจะฝากฝังเอาไว้ไงกับวาระ2วาระ3พอทำเสร็จปุ๊บทีนี้แหละ สิ่งที่น่าคิดต่อไป ก็คือ ไอ้ที่มันไอ้ร้อยเอกธรรมนัสออกมาเบ่งกล้ามบอกว่ามีสสในมือเป็นจำนวนมากไอ้ที่พลเอกวิทย์ลาออกออกมา ไม่รู้ว่าลาออกออกมาเนี่ยเป็นแผนด้วยหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะบางครั้งการเมืองต้องพยายามคิดในมุมกลับเหมือนกัน คือจะบอกว่า ร้อยเอกธรรมนัส กดดันจนพลเอกวิทย์อยู่ไม่ได้ หรือมันมีคนชักใยอยู่บอกว่าเฮ้ยต้องหาเรื่องให้วิทย์ออกมาหน่อย นะต้องหาวิทย์เพื่อนรักออกมาก่อน ให้บิ๊กน้อยเนี่ยออกมา เพื่อจะเปิดทางให้ธรรมนัสเนี่ยไปจับมือกับคนแดนไกลหรือเปล่า แล้วก็ล้มรัฐบาลพอตอนนั้นพอธรรมนัสทำสำเร็จพลเอกวิทย์ก็จะบอกว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เห็นไหมบิ๊กป้อมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเห็นไหมครับ การเมืองบางครั้งมันถ้าวิเคราะห์หน้าเดียวเนี่ยมันก็แหมก็ดูถูก พวกเสือพวกสิงในสภาทั้งหลายนะครับคนพวกนี้ก่อนจะไปถึงระดับพวกนั้นเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะความคิดความอ่านอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าบ้านนักการเมืองบ้านเรานี่เล่ห์เหลี่ยมเนี่ยโหสุดๆนะเห็นไหมถ้าวิเคราะห์แบบนี้ หรือและพลเอกวิทย์จะมาออกอะไรตอนนี้ นะ เป็นเรื่องคือก็บอกว่าเนี่ยนึกว่าคนคนหนึ่งจะทำงานเพื่อชาติ เนี่ยโยนขี้อย่างเดียวเลย แต่เหมือนกับว่าเป็นการเปิดทางให้ทุบเปิดทางให้ทุบแล้วตัวเองก็ลอยตัว ไม่ได้มีอะไรบาดหมางกับนายกเห็นไหม มองแบบนี้ มันก็ได้ ส่วน บรรยากาศแบบนี้ทุกคนก็จะวิเคราะห์ไปในทางเดียวกันว่าโอ้โหนะกล้วยเนี่ยนะคงยุบยับยุบยับ คงต่อรองกันสุดๆพลเอกประยุทธ์จะพลิกเกมอย่างไรถ้าอีกฝั่งหนึ่งจะโค่นจริงๆจะล้มจริงๆ ทั้งหมดทั้งมวลในผมอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะพลเอกประยุทธ์จะทำอะไรก็ตามแต่ฝ่ายค้านหรือว่าคนแดนไกลจะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ย นาทีนี้ ทุกคนมองข้ามช็อตไปที่การเลือกตั้งแล้วครับ เหลือเวลาอีกกี่เดือน มันจะช้าจะเร็วนั่นแหละจะปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า ทุกคนต้องทำ ภายใต้ ความรู้สึกบวกของประชาชนเท่านั้นอ้าว คุณผู้ชมครับเพราะมันต้องมองข้ามช็อตยุบแล้วไงอ่ะถ้าไปถล่มรัฐบาลแล้วประชาชนไม่เห็นด้วย ฝ่ายค้านก็แย่สิครับเลือกตั้งแต่ถ้าอภิปรายงบประมาณรอบนี้ประชาชนโอ้โหไม่ไหวแล้วเว้ยรัฐบาลวิธีคิดแบบข้าราชการเห็นแก่ตัวที่สุดเอาแต่พวกเองรอด คำก็บอกว่าประชาชนไปต้องประหยัดไฟประหยัดแอร์ต้องใช้รถเท่าที่จำเป็น อ้างแต่ประชาชนแต่ตัวเองเนี่ยใช้จ่ายงบประมาณกันสุขสบายเนี่ยนะ ประชาชนจะทนไม่ไหวถ้าฝ่ายค้านทุบภายใต้ความรู้สึกนั้นถ้ามันเกิดขึ้นแล้วนะครับในวันพิจารณาพรบงบซึ่งมันจะเห็นหมด พอทุบเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ พอเกิดการเลือกตั้งหลังจากนั้นอีก3 4 5 6 เดือนเนี่ยนะครับ จะเหลือเหรอครับแลนสไลด์เนี่ยซ้ำเข้าไปอีกคือตอนนี้กระแสแลนสไลด์ก็ว่าดีแล้วนะครับ งั้นชัชชาติไม่มาขนาดนี้ กระแสมันมาทางนี้แล้ว ถ้าทุบในจังหวะที่เหมาะสมประชาชนเดือดร้อนรัฐบาลใช้จ่ายงบประมาณโดยไม่คำนึงถึงประชาชน เหมือนกับที่ปากพูดเนี่ยทุบเลือกแลนเพราะไม่มีใครเอาอยู่แล้วรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่มีใครเอาพลทหารอีกแล้ว เพราะฉะนั้นจังหวะจะโคนเหล่านี้ต้องติดตามดูให้ดีๆนะครับ แต่สำหรับผม อยากเห็นมากเลยว่ารัฐบาลที่บอกรักประชาชน ข้าราชการที่บอกรักประชาชน เราจะมาดูการจัดสรรงบประมาณกัน ว่าเอามาดูแลประชาชนเนี่ยขนาดไหนคุณผู้ชมรู้ไหมตอนนี้เรื่องใหญ่ที่สุดไม่ใช่โควิดแล้ว มันคือเรื่องของแพง มันคือเรื่องพลังงานเรื่องของแพงพลังงานเรื่องของแพงมันคือโจทย์ใหญ่ที่สุดของประเทศนี้ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูสิรัฐบาลนะมันก็จะทำไอ้งบประมาณแบบเดิม นะแบบเดิมโดยไม่ได้รู้เลยว่าโลกมันกำลังอะไรเป็นปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะกิจรอติดตามได้เลยครับถ้าอยากสนับสนุนยุคลทีมข่าวยุคลนะครับอ่ะขายของหน่อยนะ แหนมยุคลครับชุดละ150 บาท สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้ ชุดละ150นะฮะแหนมยุคลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่าน ชุดละ150หรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับอยากมีสื่อปากแบบนี้นะครับเป็นเสียงเรียกร้องแบบนี้ก็รบกวนช่วยกันอุดหนุนสักหน่อยนึง นะครับทีมงานหลายคนนะต้องเลี้ยงดูนะครับเราไม่ได้ร่ำได้รวยเหมือนกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับของหรูของแพงก็ไม่มีใช้กับเขานะ <laughs> เนี่ยอ่ะสื่อชาวบ้านนะครับ ชุดละ150 บาทนะวันหนึ่งทำไม่เกิน80 ชุด วันหนึ่งทำประมาณ60 ถึง 80หมดแล้วหมดเลยนะครับคิวก็ต้องเลื่อนถัดไปเพราะว่าสั่งเข้ามาเราก็เริ่มทำ1ชุดมี10 ชิ้นทำใหม่ๆสดๆนะครับไม่ใช่ขายของหาเงินอย่างเดียวรับประกันความอร่อยนะครับเป็นแหนมหมูนะแหนมหมูอันนี้เป็นพริกขี้หนูเห็นไหม พริกขี้หนูสวนใหม่ๆสดๆเลยแหนมหมู1ชุดมี10 ชิ้นชุดละ150 บาทนะครับรายได้ก็ไปไหนล่ะครับเอามาทำข่าวนะครับเพราะว่า ต้องมีทีมข่าวไงนะมีทีมข่าวจ้างพนักงานจ้างแอดมินจ้างคนทำรูปภาพจ้างบัญชีเสียภาษีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ นะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าพิมพ์สนใจเข้ามาเนี่ยมันอาจจะปนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปนอยู่กับไอ้คอมเมนต์ข่าวแต่ทีมงานเขาจะไม่เห็นถ้าอยากสั่งซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในกล่องข้อความ inbox ก็ได้ กล่องข้อความเพจ Easy Yukhon หรือว่า Normal ยุคลได้หรือด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นเลยนะ ผมเนี่ยชัดเจนนะครับ ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นนะผมขายแต่ของที่ผมคิดว่ามันดี ซึ่งก็คือแหนมผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแหนมบ้านผมเองเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับถ้าจะให้ยุคลไปขายครีมอะไรแบบนี้ขายไม่ลงนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดีให้ยุคลไปขายไอ้อะไรอะยาเยอะอะไรต่างๆไอ้ของอะไรก็ทำไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำเอาเงินผมไม่ได้ทำเอาผมไม่ได้ขายของเอารวยนะครับผมอยากมีรายได้เอามาเลี้ยงดูองค์กรนั่นเองนะครับแต่ว่า มันอร่อยไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กราบขออภัยนะสินค้าหลายๆอย่างที่ติดต่อผมมานะครับ ผมอาจจะเป็นประเภทแบบแปลกๆกว่าคนอื่นเขาหน่อยคือผมอันไหนผมไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าของแบบพวกเครื่องสำอางยิ่งแล้วใหญ่นะครับหรือ อะไรอย่างอื่นอ่ะผมยากนะผมไม่เอานะผมขายแหนมดีกว่านะครับถึงแม้จะมีคนดูถูกนะว่าโอ้ยแม่งเป็นนักข่าวเลยว่าขายแหนม <laughs> ก็ไม่ให้ขายให้ไปขายยาบ้าเหรอหรือยังไงครับนะก็ขายแหนมไงขายของถูกกฎหมายเนี่ย นะอร่อยเนี่ยนะครับไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปทำร้ายใคร นะครับ ไม่ได้ว่าไปขาย อะไรให้ไปขายอะไรนะ ขายเหมือนที่คนดังๆเขาขายกันเลยโอ้โหผมขายไม่เป็นหรอกอันนั้นนะครับพูดตรงๆนะ ยาก ผมกระดากปากเวลาผมไปขายของอะไรที่มันผมไม่ได้ใช้จริงๆหรือผมไม่ได้กินจริงๆอ่ะมันจะกระดากปากหน่อย นะ กระดากปากกระดากใจด้วยนะไม่เอา เอานี้แหละขายแหนมนี่แหละนะชุดละ150นะครับชุดละ150นี่150 บาทนะครับ อันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชม ไส้อั่วหมู ไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน มี2แบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละ220ครึ่งโล ทำสดใหม่ทุกวันนะ ผมมาเก็บไว้ติดตัวตลอดผมชอบทานนะครับเวลาเจอใครก็ให้เป็นของฝากบ้าง นะ ไส้อั่ว สูตรบ้านแม่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว สมัยก่อนบ้านแม่เพื่อนคนนี้เขาทำนี่อร่อยไส้อั่ว นะพอเราโตมาเราเริ่มมีชื่อเสียงว่ากันง่ายๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเราก็ นี่ไงเราก็เอาไส้อั่วมาขาย เดือนหนึ่งเนี่ยนะวันหนึ่งนะทำไม่เกิน40ชุดนะ เพราะว่า ทำเยอะมันเหนื่อย แม่ครัวที่เขาทำเนี่ยเขาแก่แล้วเขาอายุเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาทำเยอะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งมาเนี่ยนะมันจะลำบากอีกนะ แล้วทำเยอะเนี่ย ทำเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อย ของอะไรก็ตามแต่ทำเยอะไปความคิดผมเองนะผมกลัวไม่อร่อย มันต้องทำแบบเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะที่เขาเรียกโอมากาเสะ โอมากาเสะโอมาซาเกะอะไรสักอย่างเลยนะครับโอมากาเสะโอมาซาเกะเนี่ยนะ เขาก็จะทำเห็นไหม เขาก็จะทำเป็นชิ้นชิ้นใช่ไหมมันเลยดูมีคุณค่าพิถีพิถันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันวันละ40ชุดไม่เกินนะครับ มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่เผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับไม่ได้เผ็ดถึงขนาดโอ้โหกินไม่ได้เลยเผ็ดมากอะไรเงี้ยไม่เผ็ดผมเนี่ยจะกินแบบเผ็ด เพราะมันไม่เผ็ด <laughs> สำหรับผมนะแต่ถ้าแบบไม่เผ็ดเนี่ยมันจะจืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้สิแล้วแต่คนนะแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ถูกปากก็เติมน้ำปลาก็ได้เติมพริกป่นใส่ไปหน่อยมันก็ได้กินละ อร่อยจริงๆนะครับไส้อั่วเนี่ยผมเนี่ยเอาหัวการันตีเลยนะครับ ผมไม่เคยทานไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเอางี้ดีกว่า เอาตรงๆเลยนะ เพราะผมเป็นคนเหนือ นะครับกินของพวกนี้มาตั้งแต่เด็กผมยังไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่าอันนี้มาก่อน นี่ขนาดไส้อั่วเนี่ยนะทำแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ แพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ ถ้ากินตอนที่เขาทำเสร็จเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมต้องโม้แบบนั้นเลยอะ แต่อันนี้ขนาดแพ็คนะแช่เย็นนะยังอร่อยเลยชุดละ220สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะครับ หากินยากครับอร่อยแบบเนี้ย ผมย้ำกับคนทำเลยนะย้ำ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  ห้ามทำให้คุณภาพเปลี่ยนไปจากที่ทำกันวันแรกห้ามเด็ดขาด มีอะไร คับข้องใจมีปัญหาอะไรก็ตามแต่อยากจะนู่นนี่นั่นให้มาคุยกับผม อยากได้เงินเพิ่มอยากได้อะไรให้มาคุยกับผมแต่ของต้องเหมือนเดิม ของต้องเหมือนเดิม นะครับ มันก็เลยอร่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าที่บ้านส่งกับข้าวมาให้เรากินน่ะเด็กต่างจังหวัดจะเข้าใจความรู้สึกนี้เหมือนเรามาทำงานมาเรียนหนังสือกรุงเทพเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรก็ไม่อร่อยเลยเว้ย ไม่เหมือนกับที่บ้านส่งมาให้กินของผมแบบนั้นเลยนะ ไส้อั่วเนี่ย220ผมบอกก่อนนะครับวันหนึ่งทำไม่เกิน40นะครับ ถ้าวันไหนไอ้ยอดออเดอร์สั่งเกิน40ผมก็ไม่รับละ ผมก็จะบอกให้ทีมงานบอกว่า ก็ เป็นคิววันถัดไปนะคะเป็นคิววันถัดไปนะครับรอหน่อยนะของดีต้องต่อคิวนะ ถ้าผมทำเยอะๆมันไม่อร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเก่า นะมันจะเก่าเราทำแบบนี้แหละรับประกันความอร่อยเลย นะ220นะขออนุญาตโม้หน่อยเถอะนะไส้อั่วเนี่ยชอบมากเลยนะ จะให้ไม่โม้ได้ยังไงนะครับ คือถ้าให้ผมไปขายครีมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมผมขายไม่ได้นะที่มีหลายคนจะเอาให้ผมมาโฆษณาเนี่ยนะครับผมทำไม่ได้หรอกอย่าเลยนะ เดี๋ยวของคุณจะเสียเปล่าๆอ่ะนะเสียชื่อเปล่าๆอ่ะอย่าเลย นะอย่าเลยผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นด้วยนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยนะครับ ที่เขามาจ้างให้รีวิวเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่รู้สิกลับบ้านไปก็รู้สึกผิดอ่ะเพราะว่ามันเหมือนโกหกตัวเองอ่ะโกหกคนดูอ่ะ นะไม่เอาไม่เอายังไงก็ไม่เอา นะเอาเงินมากองเป็นล้านก็ไม่เอา พูดเรื่องจริงนะครับ เอาเงินมากองเป็นล้านให้จ้างให้ไปทำงานนู่นนี่นั่นแต่ มันรู้สึกไม่สะดวกใจมันก็ไม่เอามัน ก็เลยมาขายแหนมดีกว่า มีแหนมนะ นี่แหนม150มีแหนมไส้อั่ว เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีนะ เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีอะไรอีกอะ กล้วยฉาบของขาดนะ น้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้า นะ สั่งมาได้เลยนะครับเนี่ยไลน์ พิมพ์สนใจเข้ามาก็ได้หรือเข้าเป็น inbox กล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับขายของตามสไตล์ผมนี่แหละขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ได้อยู่นะก็ได้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบชุดอยู่หลายเป็นร้อยอยู่ เป็นสิบเป็นร้อยชุดอยู่รวมๆกันเนี่ยนะร้อยกว่าชุด100 กว่าชุด ก็ขอบพระคุณมากนะครับไม่โลภอ่ะ มีคนมาถามว่าทำไมไม่คิดจะขายเป็นวันละพันๆชุดอ่ะ ไม่ทำอ่ะ นะไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ทำตามเท่าที่ ทำได้นี่แหละนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อน นะครับ โอเคนะ เจอกัน เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลถ้าคุณปราบไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้ผมว่านั่นแหละคือคำตอบอย่ามาโม้กันเลยนะ แล้ว อะไรเวลาพูดถึงนโยบายเนี่ยต้องเอาที่มันเป็นสมองอะนะที่มันเป็นวิสัยทัศน์อะ ไม่ใช่นโยบายแจกแล้วก็มาโม้เป็นผลงานใครมันก็ทำได้นะครับนะ ลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนและก็อุดหนุน สวัสดีครับ